สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Beverley Allitt อายุ 22 ปี เธอเกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองแกรนทัมประเทศอังกฤษ หมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่นี้ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่เป็นที่หลายต่อหลายคนต่างรู้จัก เธอมีพี่น้อง3คน พ่อของเธอมีธุรกิจเล็กๆ เป็นของตัวเองส่วนแม่ของเธอทำงานเป็นคนทำความสะอาดให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง ตอนเธอเด็กๆ เธอเป็นเด็กที่น่ารัก สดใส ตาโต ทุกคนเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก พอเธอเริ่มโตขึ้นเป็นวัยรุ่น เหมือนเธออยากได้รับความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น เธอจึงเริ่มมีอาการแปลกๆ แสดงออกมาให้เห็นเล็กน้อย นั่นก็คือเธอชอบแกล้งทำเป็นเหมือนว่ามีอาการบาดเจ็บ แต่จริงๆ แล้วเวลามีคนขอดู มันไม่มีอะไรเลยครับ ทางพ่อแม่เองต่างสงสัยว่าลูกของพวกเขาคนนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่า หรือเธอมีสุขภาพจิตที่ไม่ปกติ หรือเป็นแค่ว่าเด็กคนหนึ่งที่พยายามเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่เฉยๆ ซึ่งตอนนั้นพ่อและแม่ต่างไม่ได้เอะใจอะไรมาก และได้ปล่อยให้มันผ่านไป แต่ไม่นานเลยครับมันมีอยู่วันหนึ่ง พอเธอกลับมาถึงบ้านจากโรงเรียน เธอได้ใส่เฝือกไปที่แขนด้านขวา ตอนนั้นพ่อและแม่เองต่างตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับ และขอให้พ่อแม่ของเธอช่วยดูแลอยู่ใกล้ๆไม่ห่างและไม่ยอมให้พ่อแม่พาไปหาหมออีกด้วยนะครับ เหมือนเธอพยายามเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างอีกแล้ว เวลาไปโรงเรียนเธอมักจะถูกเพื่อนล้อว่าอ่อนแอบ้าง แปลกประหลาดบ้าง เธอเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทน้อยมากๆ และชอบอยู่คนเดียวซะส่วนใหญ่ เธอไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลย ทั้งวิชาการหรือกีฬาก็ตาม หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องความสนใจอะไรสักอย่างจากเธอหรือเปล่า ต่อมาเมื่อเบเวอรี่ได้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นซึ่งผิดไปจากปกติมาก หลังจากนั้นเธอเริ่มใช้เวลาในการเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง ในการตรวจสภาพร่างกายของเธอ และมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอเคยเกลี้ยกล่อมศัลยแพทย์ให้เอาไส้ติ่งที่แข็งแรงสมบูรณ์ของเธอออก เพราะเธอคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอน้ำหนักเยอะขึ้น แต่พอหมอเหมือนรู้ว่าเธอคิดจะทำอะไรไม่ดี เบเวอรี่เองได้พยายามขอเปลี่ยนหมอจากคนปัจจุบันไปอีกคนหนึ่ง เผื่อว่าหมอท่านอื่นจะสามารถทำในสิ่งที่เธอขอได้ เธอเคยถึงขั้นใช้มีดกรีดไปที่แขนตัวเองเพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้เป็นพ่อและแม่มาแล้วด้วยนะครับ ตอนนั้นแม่และพ่อเองเริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่าง จึงได้ปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรดี จะลองไปคุยกับหมอกันก่อนดีไหม หรือจะรอให้เบเวอรี่โตขึ้นอีกหน่อยเพื่อรอดูสถานการณ์เผื่อเธอจะโตขึ้นและคิดได้เอง พอเธอไปเรียนมหาลัย เธอเลือกเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ครับ จนทำให้เธอได้ไปฝึกงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง วีรกรรมของเธอมีอยู่หลายอย่างเลยครับ ซึ่งในตอนแรกที่ทางมหาลัยได้ให้เธอไปฝึกงานที่บ้านพักคนชรา แต่สิ่งที่เธอทำคือ ได้นำอุจจาระไปทาที่กำแพงในห้องพักของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น นอกจากนี้เธอยังเคยนำฉี่อุจจาระของคนอื่นไปใส่ไว้ในตู้เย็นอีก และไม่พอแค่นั้นครับ เธอยังเคยเอาผ้าม่านในห้องคนชราคนหนึ่งไปเผา จนทำให้โรงพยาบาลตอนนั้นวุ่นวายกันไปหมด มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ในเวลาต่อมา ระหว่างการฝึกงานของเธอดำเนินไปได้ไม่ค่อยดีนัก บวกกับพฤติกรรมของเธอในแต่ละครั้งนี้มันเหลืออดจริงๆ และตัวเธอเองเหมือนมีอาการทางจิตหน่อยๆ ซึ่งผลที่ออกมาคือเธอไม่ผ่านการฝึกงาน และไม่สามารถที่จะเป็นคนดูแลผู้ป่วยหรือพยาบาลได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้แปลว่าเธอจะไม่มีความรู้ หรือทิ้งวิชาที่เธอได้เล่าเรียนมาลงทะเลไป เธอได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ต่อในการดำเนินชีวิตของเธอตามลำดับ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับ หลังจากที่เธอสอบไม่ผ่านแล้วนั้น เธอได้ลองไปสมัครงานเป็นพยาบาลดู และเธอก็ได้รับงานโดยทำงานเป็นพยาบาลที่ได้รับการลงทะเบียนของรัฐอย่างถูกต้อง ในหอผู้ป่วยเด็กของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองเดียวกันครับ ซึ่งระยะสัญญาในการทำงานในครั้งนี้อยู่ที่ 6 เดือนเพียงเท่านั้น และจะมีการประเมินผลงานกันอีกที ถ้าใช้ได้จะได้รับการต่ออายุสัญญาไปครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าระบบรับเข้าทำงานไม่สามารถเช็คประวัติได้เลยหรอ หรือทำไมไม่มีใครโทรไปหาหัวหน้าเก่าของเธอว่าเธอทำงานเป็นแบบไหน และเป็นคนอย่างไร แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันอยู่ในปี 1991 มันเป็นการยากที่ระบบจะทันสมัยเท่ากับทุกวันนี้ และข้อมูลจากแหล่งข่าวบางที่ก็บอกมาว่าสาเหตุที่เธอถูกรับเข้าทำงานตอนนั้นคือ ความขาดแคลนของพยาบาล และต้องรีบหาคนมาช่วยอย่างเร่งด่วน และตรงนี้แหละครับมันถึงเกิดความผิดพลาด บวกกับไม่ได้ตรวจเช็คอะไรหลายๆ อย่าง นอกจากความรู้ที่เธอพอจะมีติดตัวมาบ้างแล้ว คนที่รับเบเวอรี่เข้าทำงานได้เล่าว่า เธอเป็นคนที่ดูจริงจัง และมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ เธอดูเป็นเด็กที่ฉลาดคนหนึ่ง จริงๆ แล้วภายนอกเธอดูเหมือนคนปกติทั่วไปเหมือนคนอื่น ไม่ได้ทำตัวผิดแปลกหรือแตกต่างจากคนอื่นเลยแม้แต่น้อย เธอสามารถพูดคุยพูดเล่นกับคนอื่นได้ตามปกติ แถมก่อนที่เธอจะเข้าทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เธอยังเคยทำงานอยู่ที่ผับกึ่งร้านอาหารมาก่อน และตอนนั้นเองเธอได้พบกับผู้ชายอยู่ 3-4 คนที่เธอเคยคบหาดูใจ และเลิกรากันไปตามลำดับ อดีตแฟนของเธอคนหนึ่งได้เล่าว่า สาเหตุที่เลิกกันนั้นเพราะว่าเธอเป็นคนที่ชอบโกหก ชอบพูดอะไรที่เกินจริงเสมอ เธออยากเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ที่อยากให้ทุกคนหันมาสนใจเธอ อยากให้คนสงสาร อยากให้คนดูแล ซึ่งถามว่าถ้าคนเป็นแฟนกันมันทำแบบนั้นให้ได้ไหม มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่สำหรับเธอมันดูเยอะจนเกินไปและมันเป็นบ่อยครั้งมากนอกจากนี้แล้วเธอยังเป็นคนที่โหดร้ายชอบทำร้ายร่างกายเขาอยู่บ่อยๆแถมชอบทำให้เขาอับอายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะออกไปไหนมาไหนด้วยกันแทนที่เธอจะพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับตัวเขาแต่กลับไม่มีเลยเธอชอบพูดล้อเลียนเขาอยู่บ่อยๆและมันทำให้เขารู้สึกนึกคิดได้ว่าเบเวอรี่คือแฟนที่รักเขาจริงๆหรือเปล่าวกกลับมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ที่เธอทำงานอยู่ในแผนกเฉพาะผู้ป่วยเด็กมันจะมีเคสเคสหนึ่งที่มีเด็กคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปอย่างปริศนาเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมีสาเหตุการตายหลากหลายกันไปแต่เคสของเด็กที่เสียชีวิตไปนั้นหลังจากที่ตรวจสอบดูปรากฏว่าเด็กมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำซึ่งตอนนั้นทางหมอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กถึงมีข้อบกพร่องตรงนี้ได้ซึ่งตอนที่รับเข้ามารักษาเด็กคนนี้ก็ไม่ได้มีประวัติอะไรอื่นๆเลยเพียงแต่แค่มีอาการติดเชื้อที่หน้าอกเล็กน้อยเด็กคนนี้มีชื่อว่าเลียมเทเลอร์อายุได้เพียง7สัปดาห์เท่านั้นและได้เสียชีวิตไปในอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 1991 ครับตอนนั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมอเองหรือพยาบาลคนอื่นๆเองต่างรู้สึกสับสนและหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะนั่นเป็นเด็กคนแรกที่เสียชีวิตไปหลังจากที่ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มานานมากๆและแต่ละเคสส่วนใหญ่ที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลมันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลยมีแต่เพียงการติดเชื้อเล็กน้อยขาหักบ้างไม่สบายบ้างเป็นไข้อยู่หลายวันบ้างอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ได้ถึงขั้นต้องเสียชีวิตซึ่งหมอหรือพยาบาลเองต่างสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆและมีคำถามมากมายเต็มไปหมด2อาทิตย์ผ่านไปมีเด็กอีกคนหนึ่งที่ชื่อทิโมธีฮาร์ดวิกอายุ 11 ปีได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการโรคลมชักอย่างรุนแรงตอนนั้นทิโมธีได้เข้ารับการรักษาไปแล้วเบื้องต้นซึ่งภายหลังทางหัวหน้าพยาบาลได้ให้เบเวอรี่รับช่วงต่อในการดูแลเด็กคนนี้เพราะตัวหัวหน้าเองมีหน้าที่อื่นที่ต้องทำแต่อยู่ดีๆตัวของทิโมธีก็เริ่มซีดขึ้นมีอาการหายใจไม่ค่อยออกและกำลังจะหมดลมหายใจทันใดนั้นเบเวอรี่ได้แจ้งไปที่แผนกฉุกเฉินให้มาช่วยดูเด็กคนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตอนนั้นได้พยายามยื้อชีวิตของเขาไว้แต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับเขาได้เสียชีวิตไปในช่วง 6:15 น.วันที่ 5 มีนาคม ปี 1991 3 วันผ่านไปมีเด็กคนหนึ่งมีอายุได้เพียง 15 เดือนเท่านั้นโดยมีชื่อว่าเคลลี่ เดสมอนด์ซึ่งมีปัญหาทางเดินหายใจและมีปัญหาที่บริเวณหน้าอกเช่นเดียวกับเด็กคนแรกตอนนั้นเด็กคนนี้เหมือนมีท่าทีว่าจะไม่รอดแล้วครับแต่เพราะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยปั๊มหัวใจไว้ได้ทันและถูกส่งไปที่โรงพยาบาลอื่นเพื่อทำการรักษาต่อไปเหมือนเช่นเคยครับไม่มีใครทราบถึงที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นทุกคนต่างสงสัยว่ามันเกิดเรื่องที่คล้ายๆกันแบบนี้กับเด็กหลายๆคนได้อย่างไร ซึ่งมันไม่สามารถอธิบายได้จริงๆครับพนักงานทุกคนตอนนั้นเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าถ้ามีเด็กที่ป่วยถูกส่งมาที่โรงพยาบาลนี้แล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกพวกเขารู้สึกว่าต้องอยู่กันอย่างระหวาดระแวงกันมากขึ้นอีกแน่ๆแถมอารมณ์ของหลายๆคนไม่ค่อยสู้ดีนักเนื่องจากไม่สามารถหาสาเหตุของการเสียชีวิตของเด็กได้คนที่ทำงานในแผนกนี้ต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันมันไม่มีใครสงสัยใครเลยครับว่ามีคนร้ายอยู่ในแผนกนี้หรือไม่ทุกคนให้เกียรติกันเสมอพอมีเด็กที่ไม่สบายถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ทุกๆคนจะต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่ให้เรื่องที่ผ่านมาเกิดขึ้นซ้ำรอยและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่อมาในวันที่ 20 มีนาคมปี 1991 พอล แครมตันเด็กวัย 5 เดือนได้เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลเพราะมีปัญหาปอดบวมหน้าที่ของคนดูแลในวันนั้นเป็นเบเวอรี่อีกเช่นเคยครับวันแรกที่เธอดูแลก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่พอผ่านไปได้สัก 2-3 วันเหมือนเธอได้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่อีกว่าเด็กกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนหายใจติดๆขัดๆตลอดเวลาตอนนั้นเจ้าหน้าที่ได้พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่และสุดท้ายเด็กคนนี้ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมหลังจากที่รักษาตัวแล้วพอมีอาการที่ดีขึ้นมากๆหัวเราะยิ้มแย้มกับคุณหมอเป็นอย่างดีและไม่นานหลังจากนั้นพอเกิดมามีอาการที่แปลกๆอีกครั้งซึ่งอาการที่เกิดขึ้นมันไม่สามารถอธิบายได้อีกเช่นเคยว่าเพราะอะไรลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วลงและทีมแพทย์เห็นชอบว่าต้องการหาหมอที่เก่งๆมาช่วยให้ได้เร็วที่สุดทางโรงพยาบาลเองได้ส่งตัวเขาไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าที่มีอุปกรณ์ที่พร้อมกว่าเพื่อทำการรักษาต่อไปมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พอสามารถรอดชีวิตจากอาการแปลกๆเหล่านี้ไปได้ครับระหว่างที่กำลังส่งพอไปโรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่กว่านั้นเบเวอรี่ได้นั่งรถพยาบาลไปพร้อมกับแม่ของพอด้วยนะครับแม่ของพอได้เล่าว่าตอนนั้นเบเวอรี่พยายามปลอบใจเธอได้เป็นอย่างดีเธอเป็นเด็กที่น่ารักดูนิ่งๆใจเย็นไม่ได้ดูประหม่าแต่อย่างใดและคิดว่าเบเวอรี่คือนางฟ้าของเด็กเหล่านี้จริงๆเพื่อนร่วมงานทุกคนต่างอดเป็นห่วงเบเวอรี่ไม่ได้ครับเพราะทุกครั้งที่เธอรับหน้าที่ดูแลเด็กคนไหนก็ตามมันมักจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆด้วยความที่เธอเป็นเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งเข้ามามีบทบาทในโรงพยาบาลได้ไม่นานมันทำให้หลายๆคนอดเห็นใจเธอไม่ได้ที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีแบบนี้เวลาได้ผ่านไปราวๆ4 อาทิตย์แล้วครับแผนกผู้ป่วยเด็กเป็นอะไรที่ยุ่งไม่แพ้กับแผนกอื่นๆเลยแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่ในแผนกนี้คือการเสียชีวิตของเด็กที่หาสาเหตุไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลเพราะมีปัญหาทางกระเพาะหรือลำไส้อักเสบต่างก็เสียชีวิตไปตัวอย่างอีกเคสหนึ่งก็จะเป็นเด็กที่มีอาการโรคหอบที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ไม่นานแต่ก็ต้องมาเสียชีวิตไปด้วยสาเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้สิ่งที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดมันไม่ได้มีแต่เด็กที่เสียชีวิตไปอย่างเดียวนะครับมันยังมีอีกหลายๆเคสเลยที่เกิดเหตุคล้ายๆกันแต่เด็กคนอื่นๆโชคดีมากกว่าที่สามารถรอดมาได้ อย่างที่ได้บอกไปเลยครับเด็กหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์สำคัญสำคัญแบบนี้ มักจะมีเบเวอรี่เป็นพยาบาลผู้คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ตอนนั้นเบเวอรี่ได้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับพ่อแม่ของเธอฟัง ซึ่งเหมือนเธอจะดูมีอาการซึมเศร้าอยู่บ้าง ทางพ่อแม่จึงได้พาลูกสาวคนนี้ไปที่โรงพยาบาลหาหมอจิตแพทย์ เพราะเป็นห่วงว่าเธอจะสะสมความเศร้าในเรื่องที่เจอมาทั้งหมดไว้คนเดียวเยอะจนเกินไปหรือเปล่า แต่หมอกี่คนกี่คนก็บอกว่าเธอไม่มีอาการผิดปกติอะไร และเธอดูปกติดี ซึ่งทำให้พ่อและแม่ต่างหมดห่วง และได้ให้กำลังใจลูกสาวคนนี้อยู่เรื่อยๆครับ มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมอยากแชร์ คือคนเราเวลาไปทำงาน ปีหนึ่งมันจะมีอยู่ 365 วันใช่ไหมครับ แต่เธอมักจะลางานโดยอ้างว่าป่วยบ้าง เจ็บขาบ้าง ปวดแขนบ้าง และอะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่งวันที่เธอลาไปทั้งหมดของปีนั้นอยู่ที่ราวๆ 80-90 วันเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงยังได้ทำงานที่นั่นต่อไป โดยไม่มีการตักเตือนหรือเข้มงวดอะไรกับเธอเลยจำกันได้ใช่ไหมครับ หลังจากที่พอถูกส่งไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าแล้วนั้น ทางหมอเองได้ทำการนำตัวอย่างเลือดของพอไปตรวจ ซึ่งสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทางแลบแจ้งมาอีกทีนั้นก็คือ ผลเลือดของพอนั้นมีส่วนผสมของอินซูลินอยู่ ซึ่งถูกฉีดเข้าสู่ร่างกาย และมันมีปริมาณมากกว่าที่จำเป็นเยอะเลย ซึ่งผิดปกติเป็นอย่างมาก หมอหลายๆ คนเองคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ และได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด ต่อมาก็มีอีกเคสหนึ่งที่เบเวอรี่อยู่กับเด็ก และรีบกดปุ่มแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่มาช่วยปั๊มหัวใจของเด็กคนนี้ ที่กำลังจะหยุดหายใจ แต่สุดท้ายไม่ทันเหมือนเดิมครับ เด็กคนนี้ได้เสียชีวิตไปในที่สุด โดยเด็กส่วนใหญ่ที่จากไป หรือมีปัญหาหมดสติบ้าง หรือถูกส่งไปโรงพยาบาลอื่นบ้าง ทุกคนล้วนแล้วแต่มาจากการดูแลของเบเวอรี่ทั้งหมดเลยครับ ในเวลาต่อมาทางหมอเองได้ติดต่อหาตำรวจให้มาช่วยสืบคดีนี้ เพราะมันเกิดเรื่องแบบนี้ติดต่อกันบ่อยมากจนเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องปกติ มันต้องมีฆาตกรแอบแฝงอยู่ในแผนกนี้อย่างแน่นอน และหลายๆ คนได้ให้ความคิดเห็นที่ตรงกันว่าพวกเขาสงสัยเบเวอรี่ครับ นักสืบได้เริ่มดำเนินการทันที และขอสมุดบันทึกของทุกคนไปตรวจดู มันจะเป็นคล้ายๆกับไดอารี่ที่หลายๆ คนจะต้องเขียนไว้แต่ละวัน ว่าทำอะไรบ้าง เวลาเท่าไหร่ เป็นต้น พอมาถึงสมุดของเบเวอรี่ เธอไม่มีโน้ตอะไรเกี่ยวกับเด็กๆที่เธอดูแลเลย มันมีแต่เพียงข้อมูลก่อนเข้ามารับรักษาเท่านั้น แต่ระหว่างที่เด็กๆหลายคนอยู่ในการดูแลของเธอ เธอไม่ได้เขียนรายละเอียดลงไปว่าทำอะไรไปบ้าง หรือให้ยาอะไรเด็กกินบ้าง ซึ่งมันแปลกอยู่พอสมควร เพราะมันคืองานและเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อตามดูอาการของเด็กอย่างใกล้ชิด ไม่นานหลังจากนั้นนักสืบได้ไปสอบปากคำพนักงานทุกคนครับ แต่มันก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นจุดประกายให้ได้รู้ว่าจะตามเรื่องต่อไปได้อย่างไร ในความสงสัยของนักสืบที่มีต่อเบเวอรี่ มันเป็นได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น และไม่สามารถทำอะไรได้มาก แถมช่วงที่นั่งคุยกับเบเวอรี่ นักสืบเองไม่ได้เอะใจอะไรเลย เพราะเธอเองได้ตอบคำถามทุกอย่างตามปกติ ไม่มีพิรุธแม้แต่น้อย แต่อย่าลืมนะครับว่าเบเวอรี่ใช้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนโตไปกับการโกหกซะส่วนใหญ่ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอได้พูดกับนักสืบไปจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องโกหก นักสืบได้ขอเอกสารของเด็กๆที่เสียชีวิตทุกคนมาตรวจสอบดู ถึงได้รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่าคิดจำเรื่องที่พบอินซูลินได้ใช่ไหมครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการใช้งานในโรงพยาบาลแห่งนี้มันจะมีตู้เก็บไว้ เพื่อสลับสับเปลี่ยนถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหมด แต่พอไปสืบดูอีกทีมันได้หายไปจำนวนหนึ่งครับ สืบไปสืบมาจนได้รู้ว่าคนสุดท้ายที่ใช้มันก็คือเบเวอรี่นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นเบเวอรี่ได้อ้างว่าเธอจำได้ดี เพราะเธอได้ยื่นอินซูลินอันนี้ให้กับพยาบาลอีกคนหนึ่งไป เธอไม่รู้และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ยังไม่พอแค่นั้นตามรายงานยังมีสารอื่นๆที่ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเด็กอื่นๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนต่างบอกว่าเป็นเบเวอรี่ที่ใช้มันเป็นครั้งสุดท้าย หลายๆ คนให้ความคิดเห็นที่เหมือนกัน นอกจากนี้นักสืบยังได้นำรูปภาพของเด็กๆมาแปะไว้ที่กำแพง เพื่อที่จะดูว่าแต่ละเคสเกิดขึ้นตอนไหน และอยู่กับใครบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีครับ เด็กทุกคนมีเบเวอรี่อยู่ด้วยเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้เบเวอรี่ถูกสงสัยว่าเธอคือฆาตกรที่ทุกคนกำลังตามหาแล้วครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาร้ายแรงตามมาภายหลัง ทางตำรวจเองจึงได้ขอศาลให้ออกหมายจับเบเวอรี่ทันทีในวันที่ 21 พฤษภาคมปี 1991 ตอน 7 โมงเช้าในข้อหาฆาตกรรม เธอถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปถึงบ้าน เพื่อควบคุมตัวเธอไปสู้ในศาลต่อไปครับ ตอนนั้นเธอได้ถูกเจ้าหน้าที่นั่งสอบสวนเธอนานหลายชั่วโมง เธอดูไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่แสดงออกมาเลย เธอเป็นคนที่นิ่งมากๆ ทั้งๆที่กำลังถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร ระหว่างนี้เธอถูกควบคุมตัวให้อยู่ในคุกตามลำดับ และกำลังอยู่ในขั้นตอนการรอศาลเรียกไปพิจารณาคดี ตอนนั้นสื่อจากหลายๆสำนักค่อนข้างให้ความสนใจกับเรื่องของเธอเป็นอย่างมาก เธอเป็นที่พูดถึงไปอย่างแพร่หลายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ต่อมาตำรวจได้ไปสืบค้นดูที่บ้านของเธอว่ามีหลักฐานอะไรที่เธอทิ้งไว้หรือไม่ และสุดท้ายก็พบจริงๆครับ เธอมีเข็มฉีดยาซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าอยู่หลายอัน นอกจากนี้ยังพบสารโพแทสเซียมในห้องนอนของเธออีกครับ แต่หลักฐานเพียงเท่านี้มันไม่เพียงพอแน่ๆที่จะเอาผิดเธอได้ และในเวลาต่อมา เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเธอได้จริงๆ ตำรวจจึงจำเป็นที่จะต้องปล่อยตัวเธอออกมาตามลำดับครับ อุปสรรคในการสืบสวนในคดีนี้คือ เรื่องมันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาล พอมันมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ศพทุกศพจะต้องนำไปไว้ที่อื่น ส่วนพนักงานทำความสะอาดเองก็มีการล้าง เช็ดนั่นเช็ดนี่อยู่ทุกๆวัน จนมันทำให้ยากจริงๆครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามหาหลักฐาน กล้องวงจรปิดในตอนนั้นก็ไม่มี เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ส่วนเป้าหมายของเธอตำรวจได้คาดว่าเป็นเหล่าเด็กๆที่ไร้เดียงสา ไร้ทางสู้ในขณะที่เธอกำลังทำงานในแผนกผู้ป่วยเด็กในนอตติงแฮม วิธีสังหารเหยื่อของเธอเป็นการใช้สารโพแทสเซียมหรืออินซูลิน ฉีดเข้าสู่ร่างกายของเด็ก เพื่อทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น ส่งผลทำให้เด็กที่เธอรับผิดชอบเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำถึง 13 ชีวิต เชื่อกันว่าเธอให้อินซูลินในปริมาณที่มากแก่เด็กๆ ซึ่งมีอย่างน้อย 2-3 คนครับ และพบฟองอากาศขนาดใหญ่ในร่างกายของเด็กคนอื่นอีก แต่ตำรวจยังไม่สามารถระบุการทำร้ายของเด็กทั้งหมดได้ เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นในระยะเวลาเพียง 59 วัน และส่วนใหญ่เด็กๆหลายคนมีอายุไม่เกิน 11 ปีเลยครับ ในเวลาต่อมาเดือนพฤศจิกายนปี 1991 มีเพื่อนของเบเวอรี่ได้แจ้งกับตำรวจว่าเบเวอรี่ได้พยายามวางยาใส่ในแก้ว ให้น้องชายของเธอกินจนเกือบเสียชีวิต น้องชายเพื่อนของเบเวอรี่คนนี้ได้บอกว่าตอนนั้นพวกเขามี plan ที่จะออกไปเดินเล่นในเมืองกัน แต่ก่อนที่จะออกไปเบเวอรี่ได้ทำน้ำผลไม้ให้ดื่ม หลังจากที่เขาดื่มเขารู้สึกถึงรสชาติที่มันแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเดินไปในเมืองได้ไม่ถึงไหน ตัวเขาเองก็หมดสติล้มลงไปเลย และฟื้นตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ตอนนั้นหมอได้ตรวจพบสารที่เป็นส่วนผสมของน้ำยาซักเสื้อผ้าอยู่ด้วยนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นเบเวอรี่ยังเคยพยายามฆ่าน้องชายของเพื่อนเธออีกก่อนหน้านี้ด้วย แต่ไม่สำเร็จ ต่อมาไม่นานตำรวจได้ออกหมายจับเธออีกครั้งในข้อหาพยายามฆ่า และเป็นเพื่อนของเบเวอรี่คนนี้แหละครับ ที่ให้เธอไปอยู่ที่บ้านด้วยเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆ บวกกับตอนนี้เป็นพยานปากสำคัญที่ทำให้เบเวอรี่ถูกจับกุมในที่สุด และรอขึ้นศาลต่อไป ช่วงที่เธออยู่ในคุกนั้นมันทำให้น้ำหนักของเธอลดลงอย่างน่าเหลือเชื่อครับ ต่อมาในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 1993 ศาลได้มีการตัดสินออกมาว่าเธอมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และพยายามฆ่า เธอฆ่าเด็กบริสุทธิ์ไปถึง 4 คน พยายามฆ่าอีก 3 และก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กอย่างสาหัสอีก 6 คน เธอจะได้เข้าไปชดใช้กรรมในคุกนานตลอดชีวิต ทางทนายของเธอได้มีจดหมาย หรือใบรับรองจากแพทย์ด้วยนะครับว่า จริงๆ แล้วสติของเธอนั้นไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นทั่วไป เธอไม่สบาย และมีปัญหาทางจิตที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ นอกจากนี้เธอยังถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อดูแลรักษาอาการของเธอต่อไป ผู้พิพากษาได้พูดประโยคนึงกับทุกคนว่าเบเวอรี่เป็นบุคคลที่อันตรายต่อผู้อื่น และรู้ว่าสังคมจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปถ้าเธอถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนพ่อแม่คนอื่นๆที่ได้สูญเสียลูกของตัวเองไป ก็ได้แต่หวังว่าเบเวอรี่จะอยู่ในคุกต่อไป และไม่สามารถออกมาทำร้ายใครได้อีก บางคนถึงกับสาปแช่งเธอว่าอย่าให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเลย ทุกคนเชื่อว่าเวรกรรมนั้นมีจริงๆ การทำบาปไม่ว่าจะเป็นที่แจ้งหรือที่ลับ มันเป็นบาปเสมอกันทั้งหมด ทำที่แจ้งก็เป็นบาป ทำที่ลับก็เป็นบาป เพราะตัวเราเป็นผู้ทำเอง บาปเป็นของเราเอง ไม่ได้อยู่ที่แจ้งหรือที่ลับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ